สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับวันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับคลิปนี้อยู่กับพัดลมโซล่าเซลล์นะครับของ Smart Tech นะครับก่อนหน้านี้คลิปก่อนหน้านี้ได้รีวิวการใช้งานไปแล้วนะครับแล้วก็ราคาเนี่ย 1,650 บาทนะครับราคานี้ยังไม่รวมส่งนะครับไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับวันนี้จะมาพามาดูการใช้งานแบบ ให้มันคุ้มค่าที่สุดนะครับนอกจากเราจะเปิดพัดลม ได้ทั้งกลางวันกลางคืนแล้วเนี่ยเราสามารถเปิดหลอดไฟได้ไหมเราสามารถชาร์จมือถือด้วยได้ไหมนะครับตามคลิปที่แล้วก็คือเปิดพัดลมเปิดหลอดไฟได้นะครับชาร์จมือถือนะครับโดยเฉพาะหลอดไฟนะครับเราใช้หลอดไฟแบบไหนไปดูกันครับ มาดูในเรื่อง สเปคอีกทีหนึ่งนะครับแผงเนี่ยอยู่ด้านบนหลังคานะครับผมติดตั้งผมจะใช้ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นห้องครัวนะครับก็คือจะติดใช้แบบให้มันแบบดีๆไปนะครับนอกจากที่เราจะโยกย้ายไปได้แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะติดในที่ที่แบบติดไว้ตลอดอย่างเงี้ยครับห้องครัวกินข้าวหรือห้องนอนเราหรือห้องนั่งเล่นเราก็ตามไม่ว่าจะเป็นบ้านสวนหรือว่าเถียงนาอะไรก็ตามนะครับแผงเนี่ยเป็นแผงแบบโมโนนะครับ25 วัตต์เป็นแผง 18 โวลต์นะครับเดี๋ยวค่อยไปดูบนหลังคานะครับสายต่อให้มาเนี่ยประมาณ 5 เมตรนะครับที่วัดดูก็คือ 5 เมตรนะฮะแล้วก็พัดลมเนี่ยตอนที่ผมรับมาเนี่ยยกจากกล่องเนี่ยเขาทางโรงงานเนี่ยประกอบมาให้เลยแบบนี้เราไม่ต้องมาประกอบขาประกอบอะไรมันเราตั้งแล้วกดเปิดได้เลยนะครับตัวนี้พัดลมเป็น พัดลมแบตเตอรี่นะครับมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับแบตเตอรี่ 11.1 โวลต์ที่ 7 แอมป์อนะครับไม่ได้เป็นแบตเตอรี่ 5-6 โวลต์นะครับแล้วก็ด้านหลังมี USB สำหรับชาร์จมือถือได้นะครับแล้วก็เราสามารถเปิดหลอดไฟ USB ได้ครบเลยนะครับก็จะเป็นชุดเอาไว้นอนนาขนาดเล็กพกพาก็ได้นะฮะการใช้งานเนี่ยผมบอกไปแล้วว่าถ้ากลางวันเราใช้ไปด้วยนะครับเราเปิดพัดลมไปด้วยเราชาร์จมือถือไปด้วยเนี่ยชั่วโมงการใช้งานของพัดลมเพียวๆมันก็จะลดลงพัดลมเพียวๆก็คือเราจะเอาไปใช้พัดลมเนี่ยชั่วโมงการใช้งานมันก็ลดลงเพราะว่าเราแบ่งไฟไปชาร์จมือถือด้วยนะครับที่ผมทดสอบก็คือกลางวันเนี่ย ใช้ไปด้วย 3-4 ชั่วโมงแล้วก็ชาร์จมือถือไปด้วย1ครั้งเนี่ยสามารถเปิดในช่วงกลางคืนได้ถ้าเป็นเบอร์ 5 ถึงเบอร์ 7 เนี่ยได้ถึงเช้านะครับแล้วแต่วันนั้นด้วยว่าวันนั้นแดดดีไหมอันนี้ผมใช้ในโหมดของโซล่าเซลล์อย่างเดียวนะครับแน่นอนว่าทางโรงงานเนี่ยแถมอะแดปเตอร์ชาร์จกับไฟบ้านมาด้วยนะครับแต่ว่าผมต้องการที่จะเอาใช้กับโหมดโซล่าเซลล์ให้มันได้ดีที่สุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูแผงกันนะฮะก็จะมีแผงเยอะแยะนะฮะตัวนี้แผงครับเป็นโมโนวางบนหลังคานะครับการติดตั้งก็เอาลวดก็ได้นะครับรัดกับตัวน็อตนี้อีกทีนะเพื่อกันเวลา ลมแรงๆมาบางพื้นที่ลมแรงมันแตกต่างกันบางพื้นที่เวลามีฝนตกในลมจะแรงนะครับเพราะแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย วางบนหลังคาเนี่ยก็อาจจะปลิวได้ถ้าเป็นแผงเล็กๆด้วยนะครับก็ติดตั้งเนี่ยก็เอาลวดรัดไว้ให้ดีนะครับหรือถ้าจะใช้ขามีขามาให้พร้อมอยู่แล้วก็เอาขาเนี่ยติดขันน็อตนี้ออกนะครับแล้วก็ใส่ขาไปกับน็อตนี้แล้วก็ค่อย ใส่ตัวแผงไปนะครับนะฮะวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับสายนะครับเดินเข้าไปนะครับห้อยเข้าไปปกติเลย อันนี้ก็บริเวณห้องครัวผมนะฮะที่ ติดใช้พัดลมอยู่ตรงนู้นนะฮะ ดูพัดลมนิดหนึ่งนะครับ ก็ใช้สายรัดนะครับยึดติด กับ เหล็กไปเลยนะครับก็ตรงนี้สามารถปรับได้นะครับปรับที่จะขึ้นลงนะครับให้เวลานั่งกินข้าวเนี่ยก็มีพัดลมเปิดนะครับเสียบตรงนี้เปิดได้ทั้งกลางวันกลางคืนเลยครับเพราะว่ากลางคืนเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้ตรงนี้อยู่แล้วนะฮะใช้ตอนที่นั่งกินข้าวช่วงหัวค่ำนะครับแต่กลางวันน่ะกินข้าวตั้งแต่เช้าก็สามารถเปิดได้เลยนะฮะตัวนี้เป็นสายหลอดไฟนะฮะเลือกใช้แบบนี้นะครับแบบ USB นะ ไฟเนี่ยขนาด7วัตต์เนี่ยสว่างดีมากๆเนี่ยเดี๋ยวมีรูปตอนกลางคืนให้ดูด้วยนะฮะเราจะได้เป็นไอเดียว่าถ้าใช้พัดลมโซล่าเซลล์แล้วเนี่ยสามารถใช้หลอดไฟแล้วก็ชาร์จมือถือได้นะครับบางท่านก็อาจจะเพียงพอสำหรับเท่านี้นะครับ ถ้าเราใช้พัดลมโซล่าเซลล์ที่สเปคเล็กกว่านี้นะครับอย่างเช่นแผงให้มาแค่ 3-5 วัตต์นะครับแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยเป็น 5-6 โวลต์เนี่ย ถ้าใครใช้อยู่แล้วก็ประสบปัญหาอยู่จะเห็นว่ามันถ้าเราใช้ในโหมดโซล่าเซลล์ก็คือใช้แผงชาร์จอย่างเดียวไม่ได้ชาร์จกับไฟบ้านอาการมันจะแบบว่าไฟไม่พอนะครับใช้วันแรกเนี่ย ช่วงแรกใช้ได้ดีนะครับพอผ่านไปอาทิตย์2อาทิตย์เริ่ม ชาร์จแบตไม่เต็มแล้วชาร์จโทรศัพท์ได้แป๊บเดียวแล้วพัดลมก็เปิดได้แป๊บเดียวนะครับเพราะสเปคมันเล็กนะครับตัวนี้สเปคค่อนข้างที่จะใหญ่หน่อยนะครับแผงให้มาตั้ง25วัตต์พัดลมตัวนี้ มันกินไฟ สูงสุดประมาณ15วัตต์แน่นอนแผงมา25วัตต์ให้มาเกินอยู่แล้วมันผลิตไฟเกินได้อยู่แล้วส่วนที่เกินก็ลงแบตเตอรี่ไปถ้าเราเปิดในช่วงกลางวันนะครับถ้าวันไหนแดดอ่อนฝนตกมันก็จะได้ไฟน้อยนะครับเราอันนั้นเราก็จะได้เปิดใช้ได้น้อยชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเราซื้อพัดลมแบบนี้ติดไว้ที่บ้านที่มีไฟถึงอยู่แล้วนะครับมันจะช่วยตอนที่ไฟฟ้าดับนะครับมันช่วยได้เยอะเลยนะครับพัดลมสามารถ เปิดหลอดไฟได้ด้วยนะครับชาร์จมือถือได้นะครับถ้ามีไว้ติดบ้านก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับก็สามารถที่จะเปิดพัดลมนี้ช่วงที่ไฟดับได้นะครับเอาไว้สำรองในบ้านนะครับพกไปแคมปิ้งแล้วก็แม่ค้าขายของขายส้มตำตามรถเข็นตามเร่ขายของต่างๆนะครับที่ใช้พัดลมแบบนี้อยู่นะครับตัวนี้ก็ผมคิดว่าสเปคดีแล้วก็การใช้งานได้ดีนะครับใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนจะใช้ได้กี่ชั่วโมงขึ้นกับเรา เปิดพัดลมว่าพัดลมนั้นเป็นเบอร์ไหน โอเคเรามาเปิดดูพัดลมกันตรงนี้นะฮะกำลังสถานะชาร์จอยู่นะครับตอนนี้99นี่คือแบตมันใกล้เต็มแล้วนะคือมันจะโชว์ที่0ถึง99ครับไม่มี100นะครับตัวนี้99คือแบตเต็มแล้วนะครับ เปิดตรงนี้ได้เลยนะฮะอันนี้หมายเลขอะไรหมายเลข7นะฮะ ลองลดอันนี้ลด6 5นะครับเรทการใช้งานผมแนะนำ5ถึง8นะครับ มันปรับ speed ได้12ระดับก็จริงนะฮะ เบอร์12เลยนะครับแต่ว่าถ้าเราใช้เบอร์12เนี่ยมันก็กินแบตมากกินไฟมากนะฮะ แต่ที่ผมทดสอบแล้วก็คือเบอร์8นะฮะเบอร์8นี้ ก็โอเคแล้วนะฮะแล้วก็ได้ประหยัดพลังงานไปด้วยสำหรับผมตอนกินข้าวเนี่ยเบอร์5ถึงเบอร์6ครับ นี่ฮะ แล้วก็เราเสียบตรงนี้ได้เลยนะฮะมาดูหลอดไฟครับเปิดพัดลมไปด้วยนะ หลอดไฟครับนี่ โอเคไหมโอเคนะ นี่ครับ ก็ติดตั้ง fix ไปเลยนะฮะวิธีการใช้งานนะครับ นอกจากที่จะเคลื่อนย้ายได้แล้วก็ fix ไปเลยนะครับเป็นไอเดียนะครับเป็นแนวทางของการเอาไปใช้บางทีสำหรับบางท่านเนี่ยการใช้งานแค่นี้ก็เพียงพอแล้วเราไม่ต้องไปติดระบบโซล่าเซลล์ใหญ่ๆนะครับถ้าเราใช้แค่พัดลม1ตัวนะครับถ้าเป็นนอนนานนอนไร่พัดลม1ตัวต้องการชาร์จแบตได้ด้วยชาร์จโทรศัพท์นะครับแล้วก็เปิดหลอดไฟได้ด้วยสัก1หลอดเนี่ยผมว่าตัวนี้โอเคเลยนะครับแล้วก็ชาร์จแบตไฟกรีดยางกลมๆครับ จริงๆเราสามารถเลือกไฟส่องกรีดยางไฟส่องกบเนี่ยที่มันสามารถชาร์จหัว USB ได้ด้วยนะครับ หมายถึงว่าหัวแจ็คอ่ะมันจะเป็นกลมๆนะครับมันไม่เป็น2รูนะครับสำหรับใครที่ใช้อยู่เลือกหัวที่แจ็คกลมๆแล้วสามารถถอดอะแดปเตอร์ชาร์จได้นะครับถ้าเป็นไฟแบบนั้นก็สามารถชาร์จกับ USB ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราบริหารได้ใช้ของที่สามารถมาใช้กับตัวนี้ได้นะครับมันก็จะครอบคลุมนะครับแล้วก็งบประมาณไม่สูงนะครับสำหรับโซล่าเซลล์ชุดแบบนี้นะครับตัวนี้ราคา 1,650 บาทยังไม่รวมส่งนะฮะก็ ติดต่อได้ที่รายละเอียดใต้คลิปนี้เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปลองเข้าไปดูนะครับหรือสอบถามโดยตรงกับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนได้เลยนะครับ Facebook Fanpage บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะฮะ ส่วนหลอดไฟตัวแบบนี้นะครับใน Lazada ก็มีนะครับพิมพ์ว่าหลอดไฟ USB มันก็จะมีให้ขึ้นเลยนะครับตัวนี้ของ Tiger Wood นะครับถ้าเป็นยี่ห้อผมใช้มาตั้งแต่สมัยที่ผมมาอยู่บ้านหลังนี้แรกๆตั้งแต่ยังไม่สร้างบ้านหลังนี้ตอนนั้นเป็นกระท่อมน้อยนะฮะไม่มีแสงสว่างก็เลยไฟตัวนี้แหละมันเปิดกับ USB ได้นะฮะแล้วก็เปิดกับ power bank นะครับให้ความสว่างใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเปิดหลอดไฟได้เปิดพัดลมได้โดยตรงอยู่แล้วนะครับชาร์จมือถือได้นะครับชาร์จไฟ ส่องกบที่เป็นแบบ USB ก็ได้นะครับชาร์จกล้องนะครับ กล้องตัวนี้กล้อง DJI Osmo Action ได้นะครับ ชาร์จโดรนน้อยๆก็ได้ที่เป็น USB มันชาร์จได้หมดในช่วงกลางวันนะครับ ก็บริหารจัดการเอาทางโรงงานประกันให้ 1 ปีนะครับ เขาประกอบในไทย ประกอบในไทยทั้งแบตเตอรี่ทั้งตัว body นะครับ แยกชิ้นส่วนมาแล้วก็มาประกอบอีกทีแบตเตอรี่ก็ทำการจัดเรียงแบตเตอรี่เพิ่มขนาดแอมป์นะครับให้ตั้ง 7 แอมป์แล้วก็เป็นแรงดันที่ 11.1 โวลต์เลยนะครับ โอเคครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ